ทีนี้ไปดูเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันบ้างนะครับ โดยทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยหารือการกำหนดค่าโดยสาร รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สายเฉลิมรัชมงคล และสายฉลองรัชธรรมนะครับในราคา สิบห้า เริ่มต้นนะถึงสี่สิบห้า
อืม
บาทครับ โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ก็กล่าวถึงนะครับภาพรวมของการประชุมครม.นะครับที่ผ่านมานะฮะก็เมื่อวานนะครับนายกได้มีการกล่าวให้ครม.เนี่ยนะครับไปร่วมในพิธีเปิดประชุมสมัยสามัญประจำปีนะครับอ่าสมัยสามัญวันที่สามกรกฎาคมนี้ และมีการพูดถึงเรื่องงานต่างๆ
อืม
เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในสิ่งที่ต้องมีการส่งต่อจากรัฐบาลชุดเก่าไปรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งวันนี้ครับที่ประชุมครม.ก็มีการหารือเรื่องสำคัญก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ
อืม
ที่ดำเนินการไปแล้วจนสามารถเปิดให้บริการได้ก็คือเป็นการทดลองระบบนะครับ
อ่า
โดยมีการกำหนดแล้วนะฮะค่าโดยสารที่เป็นธรรมเริ่มต้น สิบห้า บาท และสุดสายก็จะไม่เกิน สี่สิบห้า บาท ซึ่งจะเริ่มเก็บค่าโดยสารในวันที่ สาม กรกฎาคมก็คือวันที่เปิดบริการจริง
อืม
วันแรกครับ แล้วก็ในอนาคตนะฮะก็คือปลายปีนี้แหละ จะเปิดให้บริการสายสีชมพูด้วยเหมือนกัน
อืม